ชายหยิบอุจจาระขึ้นมาแล้วดมกลิ่น กลิ่นนี้ จากนั้นทาลงบนใบหน้า ให้ทุกคนถูมันให้ทั่วร่างกาย จากนั้นพวกเขาก็นอนลงบนพื้น และคลานไปข้างหน้าอย่างระมัดระวัง เป้าหมายของพวกเขา คือฝูงจามรีบหน้าผาด้านหน้า ผู้นำออกคำสั่ง ทุกคนคำรามและรีบวิ่งไป และวัวก็พุ่งเข้ามาหาพวกเขาใช่แล้ว นี่คือระยะที่จะขว้างปืน หอกเป็นแถวเป็นรั้ว ตัดเส้นทางของเหยื่อ จามรีที่ตื่นตระหนกหันกลับมาโดยสัญชาตญาณ วิ่งไปทางหน้าผา ตกลงไปในเหวทีละตัว เพิ่งรู้สึกตัว วิ่งไปหาเด็กผู้ชายคนหนึ่ง เด็กคนนี้คือโกดักลูกชายของผู้นำ วัวผลักโกดักออกไป ยกโกดักวิ่งไปที่หน้าผา หัวหน้าขว้างมา แทงจามรี แต่จามรีผู้โกรธแค้นไม่หยุด ผลักโกดักลงจากหน้าผา เมื่อทุกคนวิ่งไปที่ขอบหน้าผา เห็นโกดักแขวนอยู่บนหิน พ่อบอกเขาว่าอย่าปล่อยมือ แต่หินที่เขาถืออยู่กลับพังกระทันหัน ถอยไปบนหินแคบๆ พ่ออยากจะกระโดดลงไปช่วยเขาอย่างยิ่ง แต่ทุกคนกลับถูกดึงกลับ ทุกคนบอกเขาว่าลูกชายของคุณต้องตาย แต่เราจะเสียคุณไปไม่ได้อีกแล้ว คุณคือหัวหน้า เรายังต้องการให้คุณพาเรากลับไปที่เผ่า กลายเป็นว่าเมื่อสองหมื่นปีก่อน ผู้คนที่อาศัยอยู่ในชนเผ่าดึกดำบรรพ์ในภูมิภาคขั้วโลกของยุโรป เพื่อเก็บอาหารสำหรับฤดูหนาว ผู้นำจัดการสำรวจการล่าสัตว์นี้ หลายวันถัดไป ผู้นำเอาแต่ตะโกนไปที่ด้านล่างของภูเขา แต่ไม่มีเสียงโกดัก ดูเหมือนว่าเขาจะตายไปแล้ว ร้องไห้และทำป้ายหลุมศพให้ลูกชาย หันหลังกลับและจากไปอย่างไม่เต็มใจ นำชนเผ่ากลับมา ไม่นานหลังจากที่พวกเขาจากไป ก็ล้มลงข้างหลุมศพ เขายังไม่ตาย เมื่อเขาพบว่าตัวเองอยู่กลางอากาศบนหน้าผา เขาเรียกหาพ่อด้วยความกลัว แต่ไม่มีการตอบกลับ เขาพยายามปีนลงมา แต่ข้อเท้าได้รับบาดเจ็บและก็ทนไม่ไหว มองไปที่เหวเบื้องล่าง เขาส่งเสียงคำรามอย่างสิ้นหวัง ไม่รู้ว่าพยายามนานแค่ไหน จู่ๆฝนก็เริ่มตกหนัก น้ำฝนรวมตัวกันเป็นแม่น้ำใต้หน้าผา ในตอนที่สิ้นหวังโกดักตัดสินใจดำเนิน กระโดดลงไปในแก่ง และเขาก็รอดมาได้อีกครั้งอย่างปาฏิหาริย์ เขาจิบน้ำโคลน แล้ววางเท้าติดอยู่ในหินแล้วดันแรงๆ จัดการให้ดี เมื่อเขาเดินกระเพลกกลับไปยังจุดล่าสัตว์ พบว่าไม่มีใครอยู่ที่นี่ เหลือเพียงไม้เนื้อแข็งที่พ่อกองไว้ให้เขา สิ้นหวัง ความคิดทั้งหมดหายไป และทันใดนั้นหมาป่าหลายตัวก็ปรากฏตัวต่อหน้าเขา เด็กชายเงยหน้าขึ้น พบหมาป่าหลายตัวจ้องมองเขาอย่างดุเดือด จากนั้นจึงพุ่งเข้ามา เขาลากขาที่บาดเจ็บแล้วหนีไปอย่างรวดเร็ว ชะคอดีที่มีต้นไม้ตายอยู่ตรงหน้า เขาปีนขึ้นไปอย่างรวดเร็ว แต่ถูกหมาป่าสีเทากัด เขาดึงกริชออกมาแล้วแทงหมาป่า ก็สามารถปีนต้นไม้ได้ ในที่สุดหมาป่าก็จากไปหลังจากนั่งยองๆอยู่ใต้ต้นไม้ทั้งคืน เหลือเพียงหมาป่าสีเทาที่ได้รับบาดเจ็บเท่านั้น นอนอยู่บนพื้นกำลังจะตาย โกดักต้องการฆ่ามัน มองดูดวงตาที่น่ากลัวและทำอะไรไม่ถูกของหมาป่าสีเทา เขาเปลี่ยนใจ ใช่พวกเขามีชะตากรรมเดียวกัน น่าเสียดายที่เพื่อนของพวกเขาทอดทิ้ง โกดักจึงผูกปากหมาป่าสีเทา หยิบเขาขึ้นมาและพาเขาไปที่ถ้ำ หลังจากพยายามเจาะไม้เพื่อก่อไฟล้มเหลวหลายครั้ง โกดักที่หงุดหงิดต้องทนความหนาวเย็นข้ามคืน รุ่งเช้าของวันถัดไป ค้นพบอุปกรณ์บางอย่างที่รุ่นก่อนทิ้งไว้โดยไม่ได้ตั้งใจ จากนั้นก็ไปเก็บสมุนไพร บดยาแล้วทาที่แผล ในขณะนี้หมาป่าสีเทาที่อยู่ด้านข้างกำลังเปิดเชือกรอบปากของมัน กลัว คงให้น้ำใสแก่หมาป่าสีเทา ทำความสะอาดบาดแผล ยังแนะนำให้เขากินยาถ่ายพยาธิเป็นอาหาร ภายใต้การดูแลอย่างพิถีพิถัน หมาป่าสีเทาก็ค่อยๆลดความระมัดระวังลง เริ่มยอมรับความมีน้ำใจของโกดัก วันหนึ่งโกดักยิงกระต่าย ตอนที่เขามีปัญหา หมาป่าสีเทาพยายามเข้ามาแย่งเนื้อกระต่าย โกดักสลิดออกไป เพื่อแสดงสถานะของเขาในฐานะเจ้านาย แล้วภายใต้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวอันสดใส โกดักบอกความในใจ ไม่มีพ่อคนในเผ่า เขาสงสัยว่าจะหาทางกลับบ้านได้หรือไม่ หลังจากฝึกฝนมาหลายวัน อาการบาดเจ็บดีขึ้นแล้ว ต้องกลับไปที่ชนเผ่าก่อนที่หิมะตกหนักจะกีดขวางถนน เดิมที่อยากจะแยกทางกับหมาป่า ทำอะไรก็ได้ที่เขาต้องการ หมาป่าสีเทายืนกรานที่จะติดตามเขา ดังนั้นคู่มนุษย์หมาป่าจึงมาด้วยกัน เริ่มการกลับบ้านของพวกเขา หัวหน้าฝูงหมาป่าต้อนรับ ขณะเดินทางผ่านดินแดนรกร้าง อันฟาที่รวดเร็วและว่องไวค้นพบหมูป่า รีบลงไปและไล่หมูป่าไปทางโกดัก แต่โกดักที่หวาดกลัวในใจกลับให้ความร่วมมือไม่ดีนัก การล่าสัตว์ไม่สำเร็จ สถานะของเขาในหัวใจของอันฟาก็ลดลงเช่นกัน แต่ตามที่โกดัก อันฟาตามมาอย่างเชื่อฟัง ในวันต่อมาพวกเขาก็ค่อยๆ สร้างความเข้าใจ ความสำเร็จในการล่าสัตว์ก็ดีขึ้นอย่างมากเช่นกัน และพวกเขาก็ใกล้ชิดกันมากขึ้น ในเวลากลางคืน เมื่อกองไฟดับลง อันฟาแอบชิดกับโกดักอย่างเชื่อฟัง ใช้อุณหภูมิร่างกายเพื่อช่วยโกดักขจัดความหนาวเย็น การเลียของอันฟา โกดักตื่นขึ้นมาอย่างมีความสุขจากความฝันของเขา เขาพบอันฟา อาบน้ำให้สดชื่นในทะเลสาบใกล้เคียง เก็บเกี่ยวปลาใหญ่ที่อันฟาจับได้ กำลังเพลิดเพลินกับอาหารอร่อยในคืนนั้น ฝูงหมาป่าล้อมรอบพวกเขา หัวหมาป่าดุร้าย คงจะตายอย่างแน่นอนในขณะที่ความชั่วร้ายกำลังมุ่งหน้าไปหา แต่แล้วอันฟาก็ก้าวไปข้างหน้าและพูดกับหมาป่า คนนี้เป็นของฉัน ไว้หน้าฉันหน่อย ใครจะรู้ว่าหมาป่าหันหลังกลับและจากไปจริงๆ แต่เขารู้ อันฟาควรกลับไปที่กลุ่มของเขา อันฟาเหลือบมองโกดักอย่างไม่เต็มใจ หันหลังกลับและหายไปในราตรี โกดักเดินต่อไปตามลำพัง เขาเหงามากเมื่อไม่มีอันฟา บางทีอาจเป็นการกำหนดไว้ของพระเจ้า เมื่อข้ามขอบ ได้พบกับอันฟาอีกครั้งโดยไม่คาดคิด วิ่งไปหาอันฟาอย่างตื่นเต้น แต่บังเอิญตกลงไปในทะเลสาบน้ำแข็ง อันฟารีบวิ่งไปทันทีเมื่อเห็นสิ่งนี้ ต้องการรักษาเขา แต่ลองหลายครั้งแต่ล้มเหลว ในที่สุดโกดักก็แทงน้ำแข็งด้วยมีด อันฟาพยายามอย่างเต็มที่ที่จะลากมันขึ้นมา ความหมายอันขมขื่นกวาดไปทั่ว เขาถอดเสื้อผ้าออกทั้งหมด กอดอันฟาให้แน่น เข้าใกล้ไฟ คราวนี้อันฟาไม่ได้ออกไปอีก แต่มากับโกดักบนท้องถนนอีกครั้ง พายุหิมะเริ่มใหญ่ขึ้นในเวลานี้ ทันใดนั้นกลุ่มสุนัขล่าสัตว์ก็ปรากฏตัวขึ้น และไล่ตามพวกเขา ด้วยความตื่นตระหนกพวกเขาจึงซ่อนตัวอยู่ในถ้ำน้ำแข็ง คิดว่ามันปลอดภัย แต่อันฟากลับก้มหน้าลงอย่างระมัดระวัง ทันใดนั้นเสือดำก็ปรากฏตัวขึ้น เพื่อปกป้องโกดัก อันฟาละเว้นทุกอย่างที่เสือทำ แต่ไม่ใช่คู่ต่อสู้ กำลังจะถูกกัดจนตาย โกดักโค้งคำนับในช่วงเวลาวิกฤตฆ่าเสือดำด้วยลูกศรเดียว อัลฟาลุกขึ้นยืนตัวสั่น หลังจากยืนยันว่าปลอดภัยแล้ว ในที่สุดก็ทนไม่ไหวอีกต่อไปและล้มลงกับพื้น ตั้งแต่นั้นมาอัลฟาเป็นประชากรของเขา ตัดสินใจพาอัลฟากลับบ้านไม่ว่าจะยากแค่ไหน ไม่รู้ว่ายืนกรานนานแค่ไหน ค้นพบหอคอยหินที่ประธานาธิบดีคนปัจจุบันทิ้งไว้ ขึ้นอยู่กับทิศทางของการผนึกอันแรกบนหอคอยหิน กำหนดตำแหน่งของบ้าน อยู่ไม่ไกลจากบ้าน แต่พายุหิมะในเวลานี้เริ่มรุนแรงขึ้น ส่งต่อแต่ละครั้ง ทุกก้าวเล็กๆ ต้องใช้ความแข็งแกร่งของร่างกาย อัลฟาที่บาดเจ็บสาหัสล้มลงบนหิมะ โกดักยังคงยึดติดกับเขา อุ้มอัลฟาขึ้นมาด้วยความยากลำบาก แบบนี้ตลอดวันคืน ข้ามภูเขาและผ่านหุบเขา ในที่สุดก็มีความเชื่อมั่นอย่างมั่นคง พวกเขากลับไปยังเผ่า ในสายตาที่ตกตะลึงของพ่อ โกดักล้มลงอย่างอ่อนแอ เมื่อเขาตื่นขึ้นมาอีกครั้ง พบว่าอัลฟาให้กำเนิดลูกหมาป่ากลุ่มหนึ่ง ที่แท้ ท้องหลังจากกลับไปหาฝูงหมาป่า แต่ยังคงยืนกรานที่จะพาโกดักกลับบ้าน ผู้คนต่างประทับใจกับอัลฟาอย่างลึกซึ้ง อาจจะเป็นวิวัฒนาการส่วนตัวของสายพันธุ์ หรืออาจจะเป็นโชคชะตา หนึ่งปีก่อน มนุษย์และหมาป่ายังคงคุ้มกันความเป็นศัตรูไปทั่วถิ่น ในปีที่สองมนุษย์ออกเดินทางอีกครั้ง มีหมาป่าอยู่เคียงข้าง พวกเขาคิดไม่ถึง หมาป่าเชื่องเหล่านี้ หลายปีต่อมาจะพัฒนาเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าสุนัข และตอนนี้ผู้ที่ชื่นชอบความสุขที่สุนัขนำมา ขอบคุณชายคนนั้นอิจิโร่เมื่อ สองหมื่น ปีก่อน การเผชิญหน้าที่ไม่คาดคิดไของค์โชคชะตา ฉันคือชีเหยียน อย่าลืมกดถูกใจ